สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆกับพาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องนาดา กับนางจอย แม่น้องแท่นนะครับ ในงวดนี้น้องแท่นเพิ่นก็ให้มาแล้ว ล่าสุดเพิ่นก็ให้หนึ่งสี่เจ็ดก็ออกสี่หนึ่งนะครับงวดนี้ก็มาแล้วงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมบ่ได้ไปนำผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยกับน้องแท่นนะคะน้องแท่นงวดที่ผ่านมาไปจับปิงปองกับปูขาวได้หนึ่งสี่เจ็ดนะคะเลขออกสี่หนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้น้องแท่นไปหาปูขาวมาแล้วนะคะให้มาสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ อ่าน้าจอยสวัสดีค่ะ
อ่า
โอ้ยเห็นว่าเลขออกเห็นเท่าปานนี้
ก็ได้มีเวลามาจ้ะ
ว่ามีเวลามาปั้นให้ นี่เด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายน้องแท่นน้องแท่นบรรหายแบบนี้ ไปจับปิงปองอยู่กับปูขาวหนึ่งสี่เจ็ดนะคะนนทิยาตัดหายหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเลขออกสี่หนึ่งบนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีบ่เนาะได้ได้ได้โชคได้ลาภนำน้องแท่นบ่นะคะ นะคะถ้าผู้ใดอยากทำบุญก็นาจอยก็โทรมาเด้อค่ะ คอมเมนต์มาโทรมา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ โทรมาอยากทำบุญกับน้องแท่นนะคะ น้าจอยจะไปยังมากก็เป็นแต่เมื่อยแท้
เอาไปแก้ฝุ่นมา
อืมพออยู่บ่เศร้าเนาะนางเอก <laughs> เข้าเจ้าตั้งฉายาว่าน้าจอยนางเอกไทย แม่น้องระดานางเอกลาวของช่องนนทิยาพะนะ พระเอกที่ใส่
ไปโจเลย
โอ้พ่อโจ
โจ
ว่าเป็นน้องแท่นบ่พระเอก
เกมตัวนี้
ไปหาปูมาอยู่บอกวันวันพาที่ผ่านมานี่ว่านี่น้องแท่นกับไปบอก
แม่น แม่นไป
ไปหาปูขาวหรือปูพญานาค
อันไปที่แรกกับไปหาอันปู่พญานาค
ค่ะ
แล้วว่าอ่าเทียนว่าหึ บ่บ่เพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นบ่บอก เพิ่นสิเพิ่นสิจำศีล ไปปะไปพุ่นมันวะ
เอา
หูเนาะ
คือหูว่ะ พาไปหาปู่พญานาคมีการอืมแมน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 
พุ่นน่ะ เฮ้บ่บ่บ่ เพิ่นจำศีลมันสิวะ
อ่า ปู่พญานาคเพิ่นจำศีลแมนเรื่องจริงเอ่อเขาพรรษา
แม่น บ่แล้วเลยสิว่าไปพุ่นปะ
แม่เขาในดอนเลย
เจ้าให้ตัว
เอากอย่อไปนำบ่ล่ะ
ถ้าอยู่ค่ะ
ยุ่งยุ่งร้ายหลาย อืมหูเรื่องอยู่เนาะ ไปแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดน่ะจอย
ไปกับแม่อันแม่อยากจับอยากจับไข่ อยากจับไข่อยากจับไข่
เอา
แม่แม่มีไข่ไหม
อืม
ไปเปิดเบิ่งแม่มีไข่ไหม
อันไปหันเพิ่นเว้าทั้งไทยทั้งลาวเด้
อ๋อคนที่ว่าไทยบ่ลาวผสมกันนะจ๊ะ
แม่น
แม่อันอยู่นี่ก็เว้าไทยกับเว้าลาวผสมกัน
จ้ะ
ถ้า
อืม
ว่าเล็กน้อยสมัยนี้
ถ้าหาลังเทียกับบ่เว้าลาวเลยแต่เว้าไทยอย่างเดียว
จ้ะ
แปลกเนาะคือคล้ายๆกุมารมาเกิดจังได๋เนาะจ่อย จับได้ตัวใด
จับได้ได้เจ็ดได้ศูนย์ได้สอง
เจ็ดมาก่อนบ่
แม่
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ด ศูนย์ สอง หางเดียวโคโลนี่
แม่
อืม บางครั้งน้องแท่นจับปิงปองบางครั้งกับ ไปออกเพื่อนบ้านเนาะ ตัดไฮเด้อพี่น้องตัดไฮเด้อเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แล้วก็ศูนย์สอง เพิ่นจับแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกแนวใดนะจอย
จับแล้วจับแล้วเพิ่นก็ว่าปะเนี่ย
เอาไปเมื่อเลยเดี๋ยว
อืมส่วนกลับเลย
ไปหัวหัวหัวได้เลขแล้วไปเมื่อเลยเนาะ
แม่ เมียอะไร
อืม เราหน้าจอยฝันบ่
บ่ค่ะบ่ได้ในฝัน
ว่าถ้าในฝันยังเลยมีแตะเลขพระเอกหน่อยนี่บ่
แม่นค่ะ
อืม บ่ข่อยบ่รู้ว่าเจ้าได้เลขดิบ่รู้ว่าน้องแทนให้เลข หรือว่าสิมาปั่นวิวซื่อๆ น้องแทน ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
แทนครับ แทนครับ
อืมบ่ทันได้เข้าโรงเรียนอยู่
เดี๋ยวผมคนไทยเรื่องน้องแดง
เรียนน้องๆอยู่พี่น้องเอ้ย บอกทั้งไทยทั้งลาวก็บ่รู้ว่าเป็นกุมารน้อยบ่ มากินแต่น้ำแดงมันบ่น่ะ
แม่ฟังกินทำแดง
ไปหาภูเขาหมู่บ้านนี่บ่ไปแอวกินน้ำแดงบ่
กินแล้วรอบนึงแล้ว
อยู่หั่นน่ะ
แม่น
เพราะว่านนทิยาไปไหว้ไหว้ช่วงแปดโมงกว่า
แม่นเข้าไปช่วงค่ำเด้
พอช่วงค่ำก็จะมี หลายคนอยู่เพิ่นไปไหว้แม่ขาวก็ไป
เพราะเพราะว่างวดเมื่อหันก็เข้าไปช่วงค่ำคือกันก็ได้เลขงวดนี้ก็เลยสิเข้าไปช่วงค่ำ
อื ม โอ้เจ้าถือเขตเวลาเก่า
แม่
อืม วันนี้เพิ่นน้องแท่นจับปิงปองกับปูขาวนะคะเป็น เจ็ดศูนย์สองนะคะเฮาก็ตัดให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์สองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะถ้าบางครั้งเพิ่นก็ไปออกเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศลาวหรือประเทศมาเลนะคะ ถ้าจอยเจ้ามักตัวใดนี่ตัดให้สามคู่นี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ศูนย์สอง
แล้ว อัน อันสามีมักเจ็ดศูนย์ว่าซั่น
เอาสามีเจ้าเรียกมาแต่ไส
บ่แม่นเราเราเบิ่งอยู่เราว่า
เรามาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมา
เอามาเบิ่ง
อืมไปน้ำกันบ่
ไปนำกัน
โอ้พ่อบ้านก็ไป พ่อบ้านมากเจ็ดศูนย์ ก็บ่เนี่ยบ่แปลกเด้เนาะฟังวันว่าหันเพิ่นให้เพิ่นให้ซีมันนำหนาเนาะ เอ๊ะงวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเป็นหนึ่งสี่เจ็ดมันออกหนึ่งสี่สี่หนึ่ง มันออกตัวหนาเนาะออกคู่หน้างวดที่ผ่านมาออกคู่หน้า
แม่
งวดนี้ถ้าเป็นคู่หน้ามันก็เจ็ดศูนย์น่ะแล้วเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะแล้ว อาจอยว่าพอบ้านเพิ่นมักเจ็ดศูนย์มักคู่หน้าเพื่อมันเป็นที่งวดที่ผ่านมา บ่ฝันหยังเลยมันบ่
แม่ค่ะพ่อค่ะ
เอางวดที่ผ่านมานี่แม่เจ้าบ่ได้เว้าให้ฟังบ่ คนอยู่วัดป่าถือเลขบักหลาย
แม่
เขาเจ้าขอไหม
แม่ข้าเจ้าขอ
เอาก็จะไปขอจังไดจ้ะ
ได้
ข้าเจ้าจุดถูกเอาค่ะ
อ๋อจุดถูกเอา
ได้หยังของขึ้นมาจอย
ได้หนึ่งสี่หก
อืมในหนึ่งสี่หกถือ
อ๋อแล้วก็ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวไหน
แม่นถือเมดวัดอยู่วัดป่าที่เพิ่นอยู่หั่นน่ะขอได้ว่าอ้าวน้าจอยแม่น้าจอยคือบ่เว้า เลขออกแล้วจังรู้ว่าถือเมดทั้งบนทั้งล่างจุดธูปขอ
เดี๋ยววันศีลหนาอันข้าเจ้าสิมาจุดธูป
ให้เพิ่นจดมาให้เด้อ
แม่ค่ะ
จดมาให้เจ้าเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ก็ได้คุ้มอยู่หั่นจะเป็น
เพราะว่ามันมันมีพระนาคปกองค์หนึ่งอยู่หั่น
ว่า
แม่ค่ะ ข้าเจ้าจุดต่ออันต่อหน้าพระอันนาคปกเลย
อืม แม่นคักเนาะ
หนึ่งหนึ่งสี่หกกับ
แม่ละ
กับกันกับหนึ่งสี่
มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ข้าเจ้าได้สูงวดถ้าลางเที่ยข้าเจ้าก็ได้เลขสองตัวห้าง
สี่หก
เพิ่นถือบน
เที่ย
จ้าจ้า
ล่าง
แม่ข้าเจ้าได้ว่ามันได้เกือบล้านแม่นบ่
คนที่จุดมันเป็นคนมีเงินจักหน่อยนะ
ค่ะเพิ่นเพิ่นส่งออกเสื้อผ้าอยู่ขอนแก่นมา
เพราะว่าป้า ป้าร้านค้าเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างไหมเพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อน้ำมันเนี่ยน้ำเหล็กถูกอยู่วัดป่าที่ว่าแม่น่าจอยไปจำ ไปถือศีลอยู่หั่นนะเขาก็เลยว่าเอาแม่เจ้าคือบ่เว้า อืม
คือพอ
หางเดียวนึงแม่หนึ่งสี่หกแม่ก็เจ้าถือทั้งบนทั้งล่าง
สี่หก บนทางล่าง
เพราะว่าเพิ่นตัดตัดตัดลักษณะเดียวกันกับเฮาตัดเนี่ยเนาะตัดให้ได้สามคู่
แม่น
แล้วก็ซื้อวนเอา
แม่น
อ่าจะรู้ว่าน้าจอยบ้านในฝันนะคะบ้านในฝันนี่จะเลขน้องแท่นน้องแท่นไป ขอแนวทางกับปูขาวนะคะขอจับปิงปองนะคะได้เจ็ดศูนย์สองนะคะ ตัดให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองแต่ว่าส่วนตัว พ่อบ้านน้าจอยเพิ่นมักเจ็ดศูนย์นะคะเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาก็ออกคู่หน้าหนึ่งสี่เจ็ดเลขออกสี่หนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือคู่หลังนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ น้าจอยกับบ้านในฝันนะคะเลขอยู่วัดป่าที่แม่น้าจอยไปถือศีลก็ยังบ่ทันได้นะคะ ส่วนมากเพิ่นสิจุดศีลสุดท้ายบ่
แม่นค่ะเพิ่นจุดศีลสุดท้าย
จุดครั้งเดียวแล้วเลยอืม
แม่น ค่ะ
ยามใดเพิ่นสินอนเนี่ย
อีกจังหน่อย
ท่านได้เศร้า
ครับกับวางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ น้องแท่นนะครับ สำหรับผมมิไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องแท่น ล่าสุดให้หนึ่ง สี่เจ็ดออก สี่หนึ่งนะครับงวดนี้ไงมาแล้ว งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับเพื่อไปจับลูกปิงปอง น้ำปูขาวในดอนนะครับเพื่อก็ได้ เจ็ดศูนย์สองนะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์สองนะครับ เลขมักเลขสอบของ พ่อบ้านของนางจ่อยนี่ก็ เจ็ดศูนย์นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และตามผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ถ้าเราพบไม่ไทยคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ